ตัวแรกกอไก่ มีน้องคอไข่คอขวดตามมา คอควายมันมีสี่ขาคอคนเดินมาตามหาคอระฆัง งองูตัวน้อยตัว จอจานอยู่ไกลละชอชิงตีดัง ชอช้างมันมีมนต์ขลังซอโซ่ยาวจังใจล่ามอย่างดี ชอเชอนี่อยู่เต็มผืนป่าย่อหญิงเก่งกล้างามลำโส ไข่มงกุฎนี่เขาเอิ้นดอกชะดาต่อปะตักปะค่าเหยาแหลมคมพอใด ทอทานใช้ลองแน่แน่ทอมณโฑเป็นแม่ของพระนางสีดา ทอผู้เฒ่าใจดีนักหนา นอเนนหลวงตาอยู่วัดด้วยกัน ดอเด็กสดใสเลิงล่า ต่อเต่าเดินช้าทอถุงใช้งานรั้วของชาติคือทอทหาร ทอธงไทยโบราณใช้สีแดงมีร่องรอย นอหนูน้อยหากินตอนค่ำบ่ใบไม้คาลำเป็นปุ๋ยลงสู่ดิน ปอปลาดินในน้ำบึงหนองพอผึ่งน้ำหวานสีทองพอฟ้าย่องถึงหม้อ พอพานลงยางามเด่น ฟอฟันเอียงเอ็นต้องจัดไว้ให้ตรง พอสำเภาแล่นได้ตามประสงค์หมอมาแรงมันคงยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยาวรอเรือจอดไว้ที่ท่ารอลิงกรอกตา วอแหวนแวววาวสอสาราพักหัวใจเหน็บหนาวสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวใจคะนอง หอหีบป่องเงินคำให้อยู่ลอจุฬาบินจูปักเป้ากลางหน ออ่างล้นน้ำอังออกไปฮอนกฮูกตาใส กลางคืนแล้วนอน แจ้ง ชอเชิญ